ทุกสิ่งที่ผมเขียนตอนนี้ คนเริ่มหันมาสนใจ มาบอกว่ามันดี มาสู่ฮกความคิดของผม
เพราะคุณมีรถ
ใช่
ซุปเปอร์คาร์หนึ่งคันอ่า
ใช่ ทีนี้ผมเลยยิ่งเข้า
นี่คือแปลกว่าคนไทยว่าอ๋อนี่มันมีนี่มันต้องเป็นคนเก่งแน่ๆเพราะมันรวยแค่นี้เอง
ใช่ ถูกต้องครับ คนไทยเราเนี่ย คือผมไม่ได้โทษว่าผิด แต่ผมกำลังมองว่ามันเป็นสิ่งที่น่ากลัว เพราะว่า
ใช่ครับ
คนที่ขับ Lamborghini Ferrari รถซุปเปอร์คาร์พวกเนี้ย ผมว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ย ก็จะเป็นคนที่อาจจะมาจากเงินอิทธิพลทางมืดเยอะ ทีนี้คนที่มีรถพวกนี้เนี่ย หลายคนแล้ว
บางคนก็ไม่ได้ดีครับต้องใช้คำว่าบางคน
ไม่ได้เป็นคนดีใช่ครับ หลายคนเลยดีกว่า อ่า หลายคนเลยดีกว่า
บางคนต้องบางคน
เอาบางคนก็ได้อะ
อ่ะ
บางคน
แต่แต่ส่วนจะส่วนมากหรือส่วนน้อยแล้วแต่
เออ เออแต่เราจะมองว่าเขาดี ผมทำอะไรตอนนี้มันก็เหมือนกับไม่ผิดไปละ สมัยก่อนสมมติว่าผมใส่รองเท้าเอ่อแตะเดินไปเที่ยวในห้าง
โดนโดนว่า
โอ้โห เป็นดีเจอะไรแต่งตัวไร้กาลเทศะ
อ่า
ทุกวันนี้ โอ้โห พี่เขาติดดินจังเล
<laughs>
ย
จริงจริงจริง
พี่เขาไม่ถือตัวเลย
จริงจริงอันนี้
พี่เขาน่ารัก จริง
คนรวยทำอะไรก็ไม่ผิด
<coughs> ใช่
นี่ไงเขาสมถะดูดิเขาแต่งตัวเกงขาสั้นรองเท้าแตะเขาสมถะพอคนจนแต่งแบบเดียวกันนี่ไงมันมีปัญญาได้แค่นี้
เออ นะ ใช่ เรา
อะไรวะ
เรามองกันอย่างนั้นจริงๆพี่ดู
เออ
ซึ่งพอเรารู้แล้วว่า โอเค เราเหมือนกับเป็นกระบอกเสียงแล้วเนี่ย เราก็เลยอยากจะเริ่มที่จะจูนความคิดของคนละ
ค่อยๆมาปรับแก้กันไหมเพราะว่าวิธีคิดแบบนี้มันพาไปสู่หายนะนะครับ
อยากจะ ใช่ มันมากครับ
เมื่อศรัทธาในเงินเนี่ยเฮ้ยงั้นเราทำอะไรก็ได้ขอให้มีเงินก่อนเสร็จแล้วคนก็จะเชื่อเรา
ใช่
งั้นเราก็คอร์รัปชันเราก็โกงเราก็ไม่มีเกียรติไม่มีอะไรเลยแล้วประเทศมันจะอยู่ยังไง
ใช่ ถูกต้องเลย ผมจำได้ตอนที่ผมเป็นเด็กๆเนี่ยนะฮะเอ่อเรื่องของผู้หญิงเนี่ย ถ้าเกิดแบบว่าจะเป็นเป็นกิ๊กกับใครหรือไปเป็นเด็กเสี่ยหรือว่าจะขายตัวเนี่ยมันจะเป็นเรื่องที่น่ากลัวมากแบบว่าทุกคนจะจะเขินจะอายไม่พูดถึง แต่ทุกวันเนี่ยเราอยากได้แต่เงินจนเราไม่แคร์แล้วแล้ว ทุกวันนี้ขายตัวออนไลน์ก็มีแล้ว ไม่ได้กลัวเพื่อนจะเห็นเลยแล้ว ฉันมีตังค์แล้วทำไม ฉันเป็นฉันเป็นเด็กของท่านคนนู้นท่านคนนี้ ฉันมีอำนาจฉันมีเงินแล้ว ผู้ชายก็หันมาโกงกันขายยาเปิดโต๊ะบอลเลยใช่
ปล้นเซเว่น
มันเลยกลายเป็นทุกคนอยากมีเงิน เพราะว่าไอดอลหรือว่า role model ของเขาเนี่ยคือคนที่มีเงินเยอะ อาจจะเป็นลูกของผู้ใหญ่ วันๆอาจจะไม่ต้องทำงานอะไรหนักก็ได้ นั่งอยู่ในผับมีผู้หญิงเยอะๆมีเรื่องก็ไปกระทืบเขาผิดกฎหมายก็สามารถที่จะรอดได้ และเราก็มองว่าคนพวกนี้เท่ดีและเก่ง แต่ผมจะบอกเสมอว่า คุณมองสิ่งพวกนี้มันไม่ใช่ภาพของความสำเร็จ มันคือแค่ผลลัพธ์ของความสำเร็จ แต่ภาพของความสำเร็จเนี่ยคุณจะไม่มีวันเห็นมันในโซเชียลเน็ตเวิร์กใน ไอ จี ใน Facebook เพราะมันไม่มีใครลง ภาพของความสำเร็จเนี่ยมันคืออะไร ผมจะบอกว่าความสำเร็จเนี่ยมันคือเส้นทาง มันไม่ใช่จุดหมายปลายทาง มันคือคืนที่คุณต้องมานั่งปั่นงานถึงตามตีสามตีสี่เพื่อวันพรุ่งนี้ต้อง present
อ่าใช่ใช่
ตั้งใจอ่านหนังสือสอบ อดไปเจอ
ใช่ใช่ใช่
แฟน sacrifice ยอมแลกไม่ได้ไปกินข้าววันเกิดพ่อแม่ วันที่คุณเหนื่อยจากการทำงานแล้ว แต่คุณต้อง
นั่นแหละความสำเร็จเราจะเห็นภาพนักมวยภาพจำตอนเขายกเหรียญชนะ
ใช่ ใช่
ต้องไปดูภาพเขาอยู่ในโรงยิมเมื่อสามเดือนก่อนหน้านั้นเหนื่อยจะตายข้าวไม่ได้กินเพราะต้องทำน้ำหนักหรืออะไรก็แล้วแต่นั่นคือ
นั่น นั่นแหละ
ที่คุณกำลังจะเล่าให้ฟัง
ใช่ครับ นั่นแหละคือความสำเร็จ
คนไทยควรจะมองไปที่ความพยายามไม่ใช่มองแต่ผลเพราะผลอาจจะมาจากไอ้คนนี้โกงเขามา
ต้อง ใช่ครับ ใช่
เลยมามองผลว่ามันชนะ
ใช่
ควรจะมองไปต้นว่ามันมาตรงนี้ด้วยอะไร
ถูกต้องแล้วคุณจะเข้าใจเลย
เห็นบอกว่าคุณพยายามรวบรวมแล้วหาข้อสรุปว่าความสำเร็จของคุณเนี่ยประกอบด้วยองค์ประกอบ
ครับ
ซึ่งซึ่งน่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนจริงๆนะฮะ
ครับ
จากประสบการณ์ของคุณเลย
คือ ครับ คือตอนนี้ผมมองว่าถ้าเกิดใครก็ตามมี สี่ อย่างเนี้ยคุณประสบความสำเร็จแน่นอนสำคัญที่สุดเลยของผม คือเรื่องของ passion มันคืออะไรอะทำในสิ่งที่รักจริงๆอะเออผมผมมองว่าอย่างนั้น
คือหลงไหลศรัทธามีใจกับมัน
ลองลงมาเครดิตเครดิตก็คือชื่อเสียงที่เราสร้างขึ้นมา และเครดิตเนี่ยเราใช้เวลาทั้งชีวิตสร้าง แต่พังได้ภายในวันเดียว เพราะฉะนั้นพยายามสร้างมันขึ้นมา
เครดิตคือสิ่งที่คนอื่นมองมาที่เราถูกไหม
ถูกต้องครับ
เครดิตคือสิ่งที่ผมมองไปแล้วเออภูมิเขามีอย่างนี้เขาเขาทำมันนั้นได้
ใช่ครับ ใช่ครับ
ผมคิดว่าเขาทำมันนั้นได้นั่นคือเครดิต
ใช่ ครับที่ สาม คือประสบการณ์และวิชาการก็คือ knowledge experience อันนี้มันต้องมาควบคู่กัน
ความรู้
และประสบการณ์
และประสบการณ์
ใช่ครับความรู้เนี่ยมันเป็นเชิงกว้างนะครับ เราสามารถที่จะไปเรียน business ได้ แต่ว่า
มันไม่มีประสบการณ์
ถ้ามาทำ business จริงๆ
อ่า
มันต้องเฉพาะทางจริง
ครับ
แล้ว business แต่ละอย่างเนี่ยก็แตกต่างกันมากเหมือนกัน สมมติผมเปิดร้านสะดวกซื้อตรงนี้ และมีร้านสะดวกซื้อยี่ห้อเดียวกันอยู่ตรงข้ามถนน ผมเชื่อเลยว่าการบริหารเนี่ยมันจะแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเหมือนกัน
ถูกต้อง
ด้วยตลาดด้วยอะไรก็แล้ว location แค่ตรงข้ามเนี่ยยังโมเดลยังแตกต่างกันได้
อ่า
และสุดท้ายเลย ผม
ข้อสี่
โอกาส โอกาสนี้คุณต้องมี แต่ไม่ใช่ว่าจะนั่งรอโอกาสเฉยๆ
โอกาสนี้มีทั้งเราสร้างเองทั้งมันมาหาเราทั้ง
ใช่มันมีอยู่ สาม อย่าง มันก็คือการรอโอกาส การคว้าโอกาส และถ้ามันไม่ได้จริงๆแล้วคือการสร้างโอกาส
สร้างขึ้นมาเอง
ใช่ครับ บางคนอย่างผมจะมีเพื่อนๆบางคนที่แบบรอโอกาส รออย่างนั้นแหละ อาจจะไปดูดวงมาแล้วพระท่านก็บอกว่าอีกสองปี โอกาสแกจะมา แกจะรวย เขาก็จะไม่ค่อยทำอะไร สอง ปี ฝรั่งก็บอกว่า if chances don't come knocking, build a door แปลว่าถ้าโอกาสเนี่ยมันไม่เคยแวะเวียนที่มาเคาะประตูคุณเลยเนี่ย คุณต้องสร้างประตูเอง ซึ่งผมรู้สึกว่าตอนนี้ผมถึงจุดที่โอเค พอผมมีมีประสบการณ์ มีเครดิต มีชื่อเสียง มีเงินถึงจุดหนึ่งแล้วเนี่ย ผมเจอคนที่มี passion มีคนที่มีเครดิตเนี่ยเขาอาจจะขาดความรู้ขาดโอกาส ผมสามารถลงทุนให้ทันทีเลย แล้วผมทำ celebrity consultant business ตอนนี้
อ๋อคือสี่สี่หัวข้อนี้ไม่จำเป็นต้องอยู่ในคนคนเดียวก็ได้
ไม่จำเป็น
แต่ถ้าจะทำอะไรด้วยกันมันต้องรวมให้ได้
ต้องมี
ครบทุกสี่หัวข้อ
ใช่
ดื่มสิ่งดีๆกับมังคุดไซเดอร์ สุคินาดริงก์